สวัสดีครับ เค พี Pro Superbike นะครับ วันนี้เราพามาดูรถเข้าใหม่กันอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้จะเป็น TriumphTiger นะครับ XRX แปดร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ คันนี้วิ่งมาแค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเราพาดูรอบๆรถก่อนนะครับ ใหม่มากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เจ้าของเก่าเขาเน้นขี่ใช้งานในเมืองนะครับ คันนี้ไม่เคยเอาไปลุยเลยนะครับ สภาพรถสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูเริ่มกันที่ของแต่งก่อนแล้วกันนะครับ คันนี้เนี่ยก็จะมีเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของปี๊บข้างนะครับ จะเป็นยี่ห้อ Tripfella นะครับ อันนี้เบิกมาใหม่เลยยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็จะมาในส่วนของ กันล้มนะครับ ตัวนี้จะเป็น crash bar นะครับ มีมาให้เหมือนกัน กันแคร้งเครื่องนะครับ ของ Triumph ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวขาตั้งคู่วันนี้ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ ถัดมาในส่วนของด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะมีกันล้ม ล้อหน้านะครับ เป็นของ Triumph ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านบนนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ์ดไฟหน้าก็เป็นของ Triumph เหมือนกันนะครับ มีมาให้แล้วเรียบร้อย ถัดมาที่ฝั่งซ้ายนะครับ จริงๆอยากให้ดูสภาพนะครับ คันนี้ใหม่มากจริงๆนะครับ สีเงาแวบนะครับ ถัดมาที่ตัวตีนเป็ดนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ เอส ดับเบิลยู Motec นะครับ ที่ติดตั้งเพิ่มขึ้นมานะครับ ยางนะครับ ยางคันนี้ก็จะเป็นหน้าหลังจะเป็นของ Metzeler นะครับ ดอกเหลือเยอะเลยนะครับ ใช้ได้อีกนานนะครับ เดี๋ยวเรา มาลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงดูก่อนนะครับ เลขไมล์นี่แค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย โลนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มี cruise control แล้วนะครับ เราสามารถกดเพิ่มลดนะครับ ความเร็วในขณะที่เราใช้งาน cruise control ได้เลยนะครับ เดินทางไกลเนี่ยสะดวกสบายมากนะครับสำหรับตัวนี้ ครับ เสียงนุ่มๆหวานๆนะครับ ตามสไตล์ Triumph นะครับ เดินทางไกลสะดวกสบายนะครับ ราคานะครับ คันนี้เราตั้งราคาไว้ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ผ่อนได้นานสูงสุดเนี่ยถึง ห้า ปีเลยนะครับ ก็จริงๆแล้วอยากให้เข้ามาดูตัวรถตัวจริงกันก่อน หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์นะครับ ขอเป็นคลิปหรือว่าจะวิดีโอคอลกันก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ยังไงฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนะครับ จะเป็นเบอร์โทรหรือว่าจะเป็นไลน์หรือว่าเป็นเพจ Facebook ของทางร้านก็ได้เหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ